เจ็บตรงไหนอีกไหมเนี่ย น้องล้มได้ยังไงเหรอคะ
แกโดนเพื่อนผลักนะคะ
แล้วทำไมพี่ๆไม่ช่วยกันดูอ่ะ
ขอโทษนะคะ
เจ้าสัว วันหลังอะถ้าเกิดว่าโดนเพื่อนผลักอีกอะเราต้องสู้กลับรู้ไหม อย่าปล่อยให้เขาทำอยู่ฝ่ายเดียวนะ เข้าใจที่แม่พูดใช่ไหม อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ พี่ฝน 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 นี่พี่สะกดรอยตามหนูเหรอ พี่ไม่เชื่อใจหนูถึงขนาดต้องทำแบบนี้เลยเหรอ หนูถามพี่ก็ตอบสิ
นี่มันไม่ใช่ประเด็นละปะ เรื่องที่ต้องเคลียร์ตอนเนี้ย คือทำไมเธอไม่เคยบอกพี่เรื่องลูก หรือเรื่องพ่อของลูกเลย
มันไม่เกี่ยวกับพ่อเด็ก หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือพ่อเด็ก แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าหนูบอกพี่ไปแล้วหนูจะได้อะไรอะ ทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้เลี้ยงเขา หนูแค่ส่งเงินให้เขาเฉยๆ
แล้วไม่คิดหรอว่าเด็กโตมาจะมีปัญหา
เขาอยู่กับหนูเขาน่าจะมีปัญหามากกว่า พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าหนูใช้ชีวิตยังไงไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนอะ หนูไม่พร้อมจะเลี้ยงเขาหรอก
แล้วถ้าพี่บอกว่าพี่พร้อมอะ
พี่คิดบ้าๆนะ อยู่ๆพี่จะมาเลี้ยงลูกแทนหนูทำไม
ลูกของเธอก็เหมือนลูกของพี่นั่นแหละ
ไม่อะ หนูตัดสินใจแล้ว ว่าหนูจะให้เขาอยู่แบบนี้แหละ
น้ำหอม
ขอเถอะนะพี่ฝน ชีวิตของหนูหนูขอเป็นคนตัดสินใจเอง
เอางี้ พี่จะเป็นคนเลือกเนสเซอรี่ใหม่ให้เขา เอาที่มันดีที่มันปลอดภัยกว่านี้ แล้วพี่จะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเอง
แล้ววันนั้นฝนก็ได้พบความจริงบางเรื่อง ที่น่าตกใจซะยิ่งกว่าการไปรู้ว่าเขายุ่งกับคนอื่น แต่แทนที่ฝนจะถอย ฝนกลับเห็นโอกาสที่จะทำอะไรดีๆให้เขามากขึ้นไปอีก และฝนก็มั่นใจนะคะ ว่าสักวันความดีที่ฝนทำมันต้องได้รับการตอบแทน
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้